สติคือเครื่องระลึกได้ ระลึกได้รู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้มีสติในการนั่งฟังอาจารย์อยู่ไหม มีรู้ตัวไหมว่ากำลังฟังอยู่ รู้ตัวเนี่ยเรียกว่าอาการของการระลึกได้ ทุกคนชูมือขึ้น กำมือ รู้สึกไหม แบมือ รู้สึกไหม หดนิ้ว หดนิ้วเดียว รู้ไหมว่านิ้วอะไร รู้ใช่ไหมนี่เรียกว่าอาการของสติจดจ่อลงตรงนี้ไม่ต้องไปคิดถึงอะไร ทีนี้แบมือเต็มมือกำแบ กำ แบ รู้สึกถึงอาการที่กำแบไหม ในใจคิดอะไรอยู่ ไม่คิดอะไรถูกต้องป่ะคิดแค่ว่ากำแบ กำแบ ทีนี้เปลี่ยนใหม่ แบมือ พุท โธ พุท โธ คิดไหม คิดเหมือนกับกำแบไหม เหมือนกันเลยคิดเหมือนกับกำแบเมื่อกี้กำแบพุทโธอาการเดียวกันถูกต้องป่ะคิดเหมือนกันมีสติจดจ่ออยู่กับการกำและการแบถูกต้องไหมแต่เราเปลี่ยนจากคำว่ากำแบเป็นคำว่าอะไร พุทโธ เวลาเราคิดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดในสิ่งที่เป็นความทุกข์จะทุกข์ไหม ย่อมทุกข์เพราะอะไรเพราะความคิดวิธีการง่ายๆเราจะไม่ทุกข์เพราะความคิดนั้นเราต้องคิดอะไรแทน คิดพุทโธแทน